มีไฝตรงส่วนไหนแล้ว รวยล้านเปอร์เซ็นต์ เตรียมตัว ไฝ กดแชร์ด่วนๆเลยนะ กดไลค์กดแชร์ด่วนๆ ที่แรก คุณจะต้องมีไฝแถวหน้าผาก หรือใกล้ขมับ ใกล้ขมับไม่ตรงที่ขมับตรงนี้นะ ตรงนี้ ขมับตรงเนี้ย จดไว้เลยนะ มีไฝแถวหน้าผาก หรือใกล้ขมับ คุณรวยแน่นอน ซ้ายขวาได้หมด แต่ที่สำคัญห้ามเม็ดใหญ่ พอสมควร ถ้าเม็ดใหญ่ ชีวิตมีแต่ความทุกข์ใจ ถ้าเม็ดใหญ่ ชีวิตมีแต่เรื่องหนี้สินต้องใช้จ่าย ถึงคุณจะมีโรงงานมีบริษัท หรือถึงคุณจะทำงาน คุณจะไม่เคยเห็นเงินตัวเองเลย เงินคุณจะไปอยู่ธนาคารแล้วคุณเป็นหนี้กับธนาคาร ถ้าใหญ่ ใหญ่ไม่ได้ แล้วรู้ใหญ่เล็กอ่ะ ดูด้วยตาเปล่า ใหญ่ไหม ถ้าใหญ่ไม่มีวันมีเงิน มีแต่ชื่อเสียง มีแต่คนรู้จักแล้วแต่บุญวาสนา แต่ไม่มีวันรวย โอเค ไม่มีวันจับเงิน ต้องให้คนอื่นจับเงิน ฝ่ายที่สองเขาบอกว่าแถวตรงนี้ของคอ ไม่ตรงนี้นะ ไม่ตรงแถวลูกกระเดือกนะ ตรงข้าง ไปเอากระจกมาส่องเลย ตรงเนี้ยแถวข้างๆ ไฝที่หน้าผากหรือใกล้ขมับ เม็ดไม่ใหญ่ พอสมควร ถ้าใหญ่เมื่อไหร่ เงินเป็นหนี้สินอยู่ในธนาคารจำไว้เลย ล้านเปอร์เซ็นต์ หรือมีคนอื่นมาใช้เงินเรา ไฝหรือขี้แมงวันก็ได้ ไฝหรือขี้แมงวันถูกต้อง มีคนถามซิปอยถามบอกขี้แมงวันคือไฝไหมคะ ขี้แมงวันก็ได้ นะ มีตรงคอ เอากระจกมาดู เมียดูอยู่ปะ เอามีหนึ่งชิ้นแล้วรวยแน่นอน เอามีอีก โอ้โห หน้าผากอีก อ่ะ อย่าลืมนะ ถ้ามีไฝหรือขี้แมงวัน อยู่ตำแหน่งที่บอกหนึ่งที่รวยหนึ่งครั้ง มีสองที่รวยสองครั้ง มีเขียนมาเลยใครมีตรงไหนบ้าง พูดไปแล้วนะ เมียผมมีตรงแถวหน้าผาก ฝั่งไหน ฝั่งซ้าย ไอ้ฝั่งขวามือตัวเอง แล้วก็มีตรงคอ ต้องริมคอนี้นะ ไม่ใช่ตรงลูกกระเดือกนะ ริมคอ